เป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับแพ้ชนะได้ทั้งคู่ครับ
นี่คือ คู่พิเศษนะคะมวยหญิงศึกรวมพลคนรักสว่างวีระวงศ์บวกบุญตุ้มเข้าใหญ่มหากุศล
เข้ามุมเข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อน
ไหวคู่สะกอนตัวไหวคู่สะกอนเด้อพี่น้องเอ้า
ไหว้ครูไหว้ครู บ่เคยส่งกับเทือนี่แล้วจอยเอ้ย แต่ได้ออกจากท้องแม่มากกับมือมีมือนี่ละ
เอาเบิ้งเฮ็ดให้เต็มที่ บ่หัวว่าใหญ่หรือน้อยแต่ว่าตอนนี้ใจซ้ำกัน
ผัวอยู่ใส่ผัวเพิ่นมืออื่นเตรียมโจมเข้าห้องน้ำเด้อ <laughs> โอ้ย ข้าคนหยังล่ะ เอา เต่างอยกับเต่างับ แดงนี่เต่างอย น้ำเงินเต่างับ งับแต่ของผัวบนนี้กูสิว่างับมึงแล้ววะ <laughs> อยู่เฮือนงับแต่ของผัว <laughs> โอ้เขาถามเงินบาทเขาเป่าดมเถอะวะ <laughs> เต่างอย เพชรเต่างอย แดงครับน้ำเงินเต่างับสิทธิ์ปีทูยิม อาจารย์ สิบเอกทวีชัยครับ ชี้ขาดบนเวที เอา สามยกนะอาจารย์นะ พี่เลี้ยงลงก่อนครับพี่เลี้ยงครับ ถ้าไม่ลงพื้นนี่อาจารย์เขาไม่ปล่อยมวยนะมันผิดกติกา เท้าถึงพื้นนะครับ โอ้ ไม่ไงตองง่อยคือตาตั้งเถอะวะ มันคือสตีปากมึงเป็นไงวะ ต้องงับเข้าไปทีบตายงับทีบตายหัว ใจมันใจใจเล่นใจเอง ยังไงตามก็เล่นออกลากแบบนี้ เอาสู่เขาไม่ไงตามง่อย สู่เขาเจ้า โอ้จะสนใจไหนก็ผัวแบบนี้
คู่พิเศษหญิงนะคะ
ดูเพื่อนครับ ดูเพื่อนก็ผัวเราที่เก่งแท้ แต่คือเพื่อที่สิเป็นยังไง
แดง เต่างับเต่าเหมือนกัน
เอาไม่ไงตอนเงินตายกันเลยตายหัวตายโตตายท้อง เล่นอีกแล้ว เล่นอีกแล้วเอา เป็นไงเตางับกับเซาโฮโฮขึ้นกันเลย เอ้า ไม่ไงเตางับเตะทีบสามยกลงไปสามยก
สามยกสามยก เต่างอยแดงเต่างับน้ำเงิน นี่คือเพชรชุมชนคนรักสว่างวีระวงศ์
มึงเอาอีหลีไปอีงับแล้วว่า เข้าไปไม่ไงงับเข้าไปเจ้า
แบตเริ่มโล่แบตเริ่มโล่ผ่านไป1 นาทีแบตเริ่มโล่แล้ว แดงนี่เต่างอยน้ำเงินเต่างับ
เอา เอา งับเข้าไปไม่ไงงับเจ้างับอย่างเดียว แต่
พิเศษหญิงมวยพิเศษหญิง
มันก็แห้งแค่เราว่าส้มซื้อๆแต่ลมแล้วว่า เดิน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  มันยังไงมันก็ลมดูแค่แบบนี้ เอาไม่ไงงับเจ้าเข้าไป เบิ่งหน่อยไม่ไงง่อยเบิ่ง ขึ้นหนาแม่เจ้าอยู่บ่นั่น
บอกเลยแล้วบอกเลยแล้วตอนนี้
แต่ บ่ขึ้นหนาแม่ละสัตว์เลย
โอ้ พักก่อนพักก่อน
หมดยกครับให้น้ำก่อนให้น้ำก่อนโอ้
โอ้
ย มันเห็นดี
สงสัย ทีมงาน น้องเลี้ยงนี่เป็นลูกเลี้ยงครับเลย เป็นบรรดาลูกๆว่าเป็นพี่เลี้ยงเลย
บ่เป็นพี่เลี้ยงเลยนี่ ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยง
ลูกเลี้ยง แดงนี่เพชรเต่างอย
อีเตางับผู้
น้ำเงินเต่างับ
ใหญ่ๆเตางอยแล้วว่ามันเสียกูเล่นๆอีเตางับมึงเห็นกูหนีตัวนี้แล้วว่า
มึงเด้อเดี๋ยวยกต่อไปนี่ละ สิแก้เพื่อนเบิ่ง
โอ้จักกูหน่อยไปแล้วว่า
เป็นผู้พิเศษสว ไม่ยิง เอาเขาพร้อมแล้ววะคะอังโก เอามาเสนเอามาสีปีตะปูสีเอามา แล้วแต่โปรโมเตอร์พัน เอามาเลย ไอ้พ่อทั้งสองฟังเอามาเขียนเลยค่ะสิปีตะปูสีคู่ต่อไป
เอา
มีรางวัลพิเศษก็รีบเอามาวาง
คู่นี่เบิ่งหญ้าครับคู่ต่อไปเบิ่งปูครับ
ครับ
เอาเนี่ยเบิ่งไม่ใหญ่ตองน้อยเนี่ยเบิ่งไม่ใหญ่ตองงับนี่
เป็นเอกหญิงสำหรับวันนี้เลยนะท่านบอกนะนี่
เอาพี่เลี้ยงครับ
ถือว่าเป็นเอกหญิงในวันนี้นะ
พี่เลี้ยงลงไปพี่เลี้ยงลงไปครับมันเสียเวลาครับ
พี่เลี้ยงต้องลงลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงต้องลง
เสียเวลาซื่อๆครับลงไปครับ อ้าวยกครับบัดนี้ยกสอง แต่มีตองน้อยแล้วเสาหนีด้วยเหรอนะ ก็คือลงได้แต่ไหนนี่เนี่ย
ยังบอกว่าพี่
โอ้ย
สว่างวีระวงศ์เลยนะ ย้อนยุคหญิง
ไม่ใช่งับไม่ใช่งับน้ำเงินครับไม่ใช่ง่อยน้ำแดงครับ
เอาจริงนะเอาจริงนะยกสองมาหันเอาล่องเบิ้งดูที่แบบ
ตีปากมันกันนะ
เอาง่ายกันล่องง่ายสักเอง
โอ้ มึงเอาอีหลีบ่ครับมึงเอาอีหลีบ่มึงเอาอีหลีบ่
อาจารย์เอาจริงอาจารย์ตามมาเขียนกันมากเลยล่ะ เต่าง้อยแดงเต่างับน้ำเงิน
อ้าว
ยกสองยกสอง
ไม่ง่ายไม่ง่ายไส้เข้าไปไส้วิ่งไส้ง่ายเข้าไป ตายกูด่าเนี่ย ตายอีก
แล้วปวด
ตาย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 
รอแล้วปวดมือแล้ว
เอาสู่เขาเนี่ยไม่ง่าย งับ งับงับบอบาดเนี่ยเขามุมกลางอะไม่งับเขามุมกลางบุญ อ้าวโซกบาดเนี่ย โซกเข้าไป กรรมการเป็นเศร้านับล่ะโซกเข้าไป
ลงต่อมาต่อ โอ้มีเจ้าเพชรสายฝนแรงมากมาสั่งแดง โอ้ เตรียมยาดมเจ็บกระช้าเลยหมอสมควร แดงเริ่มโล่ทั้งโพแล้ว
เอา
สังเกตเบิ่ง
ไม่ง่าย
เตาง้อยกับเตา
สู่เขาไม่ง่ายสู่เขาเขาต้องลงขึ้นเหมือนกันนะ
ถึงราคาไปกันถึงราคาไปกัน
เบิ ดสองยกสองยกสองยก
อีกยกเดียวเท่านั้นเด้ออีกยกเดียว ถ้ามาเหลืออีกยกอยู่บอกตัวที่หมดแล้ว เมื่อว่าหมดแล้วก็จะ
ไม่ง่ายแล้วว่ามันก็โดนแท้แต่ละยกนี่แล้วว่า2 นาทีว่าเป็น2 ชั่วโมงครับแต่ละยก
แล้วนึกว่าแล้วเลยว่าไง ยังเหลืออีกยกหนึ่งอยู่จ้ะ กูต่อไปปูสี โปรโมเตอร์เขาบอกว่าเอาปูสีกับสีเปียกเผ็ด ฟ้าวเอาขึ้นมา
อ้าว อ้าว
ตามเพิ่นสั่ง
แม่นครับคู่นี้เบิ้งยาคู่หน้าเบิ้งปูครับบัดนี้
เบิ่งยาแล้วก็สิได้เบิ่งปูไปน้ำกันน้ำเลย เราจึงย้อนกลับมาคู่มวยที่เลี้ยงไว้
เออเอา
เอกหญิงกับเอกชายเนี่ย
เออแม่นครับ
นี่เป็นเอกหญิงย้อนยกคู่ต่อไปจะเอกชาย อันรุ่นน้อยๆนั่นจะเพิ่งต้องให้รุ่นใหญ่เขาก่อน นี่คือบรรยากาศของศึกรวมพลคนรักสว่างวีระวงศ์
แม่
บนกุ้งเข้าใหญ่มหากุศล
แม่ง่อยจะก็แม่งับลงพุทธเถื่อในที่โอ้ ให้แต่เขาสิบลงสิบลงโอ้
ยกสุดท้ายนะได้มานี่ เสื้อนักมวยนี่แดงนี่เตาง่อยน้ำเงินเตางับพี่น้อง ยกสุดท้ายแล้วจ้า
น้ำมาใหม่ๆมีแห้งแล้วว่า
เบิ่งดูต้นน้ำเป็นยังไงต้นน้ำเป็นยังไง
ไม่ง่ายเอาขึ้นมาได้เถื่อไม่ง่าย
นี่บอกที่บอก
เจ้าหัวเจ้าต้องดู เออ ทีไปทีไปต่อยไปทีไป
ยกสุดท้ายแล้วยก
ทีไป
ยกสุดท้าย
เออ ทีมาพวกเราคุยนี้กันแล้วว่ะ
อีนี้นะ ยกสุดท้ายแล้ว ยกสุดท้าย
อีกเดียวนึง
ขึ้นมาตีมันดู ขึ้นไปเลย ขึ้นเลยลุกขึ้นมาไหม
เป็นยังไงเอาขึ้นในจังหวะเลย เอาเดี๋ยวเงินได้ว่าเงินที่เขาได้ว่า
เอาไปไหมเอาไปไหม
แต่ดูเพื่อนกับผัวจะไม่เก่งเนี่ย
อย่าง
นี้เขาจะเศร้ากันเดียว
เชียงบอกเชียงบอก จะปวดจะเป็นผัวเขาที่ไหน ใจเนี่ยแต่ละที ยังบอกยังบอก เอาไม่ต้องครับ คุณหมอสมควรเตรียมจะโดน
เอาให้มันสมเอาให้มันจริงสมตาผัวเนี่ย ยังเอาไป
ยกสุดท้าย
ไม่มีต่อไม่ยังเอาไป
สว่างวีระวงศ์จ้า วันนี้ที่สว่างวีระวงศ์
ไม่มีต่อต่อต่อเอาแบบ เออ เพิ่มซื้อกับโลกกัน
เตาง่อยเตางับ เตางับ งับเตาง่อยละบ้าง
เตาปากที่กันละไม่ไงเตางับก็ได้
มัดแล้วมัดแล้ว ก็มัดไฟก็สิมัด แต่พอมัดยกที่ได้ไฟพร้อมจะมัดแล้วว่าจะนักมวยว่า เอาไปที่เตางับ
โจ้ เตา
ทูเยี่ยม
โอ้ย5,000คนนี้จอยแล้วเลย
ที่จริงแต่เตาง่อยว่ามันมีหลายตัว
ไม่ใหญ่ตองกับว่ากูเสียดายเดิมพันเด้อแล้วว่ะ
เราพร้อมที่จะต่อสู้แล้วว่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เตางับให้กำลังใจเตาง่อยต่อไป
ครับเงินทองใจกันความสัมพันธ์คือเก่า
เป็นโคพิเศษกูสั่งสีสันอำเภอสว่างวีระวงศ์มณีพล แล้วยิ่งดีนะ
โอ้ โอ้
มัดบาท
เราได้เงิน5,000เด้อ
ก็แม่นเราลงตัวเองหมดบ้าน หมดบ้านแล้ว
เมาหมดบ้านซื้อกันกินครับ
บางที่กองเที่ยวเราแต่ละคนแต่ละคน
เดี๋ยวหมูหน่อยตัวหนึ่งได้5,000เนี่ย
ผ่านไปสำหรับเอกหญิง
เพชรคำต
ของแท้บ่
ของแท้ของแท้
นาลีเอา ตา เอาลบยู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 เอายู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  เพชรนารี
คู่แปลกนะครับคู่แปลกครับ
เพชรนารีเอามาจกมาจกมาจกยังหมดยก เฮ้ย
พี่เลี้ยงมันมวยด้วยพี่เลี้ยง
โอ้โห โอ้
ว้ายทั้งพูดพี่เลี้ยงนะพวกคุณ
ตอนนี้ทีมงานช่างภาพนะครับถ่ายทอดช่อง 6ช่องยัง
พี่เลี้ยง
เอาพี่เลี้ยงอย่าบอกผู้พี่อนุญาตให้ฮะคน
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพอด้วย ว้าย
โอ้มันคือปกติพิเศษ
พี่เลี้ยงไหนก็ซาแท้
เอา โอ้ยมันคือพี่เลี้ยงหลายแต่นอบัดนี้เอา
เอาบทต่างดาวมาเป็นพี่เลี้ยงให้เพชรนาลี
โอ้ยพี่เลี้ยงแล้ว บ่ท่านแล้วรังพุ่นไหม
โอ้ของแท้ของแท้
ไปรับจ้างเก็บบักพริกมานี่แห้งซอยบัวอยู่เลย
ไม่รู้
ของแท้ครับของแท้
โปรโมเตอร์หามาได้ยังไง ที่ดีว่ะ สุดยอด มวยสถานโลก สถานโลกา โอ้
เจ้าของค่ายเพชรนาลีนั่งไม่พูดไม่จาอยู่ด้านหลัง
โอ้ยก็หน่อยไปสิเสียอีกโตแล้วตอนตลกเรา เป็นการส่งเสริมนะครับ แต่ว่าตรงนี้โปรโมเตอร์เองไม่มองเฉพาะ ต้นกล้าแต่มองถึงเขามองก็
จับดึงแขนแล้วขึ้นแน่ดิ
เป็นยกที่สอง แอร์เลยแอร์เลย นี่ดูสิ เป็นยังต้องเป็นยังต้อง จะฟัง อ้าวเป็นยังต้องเลิกเลิกเลิก เพชรนาลี เอานาลีเตะเตะเตะ โอ้ ต่อยนาลีชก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  ชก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 เอาของแท้ของแท้อย่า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 เข้ามา โอ้ยมาเร็วมาเร็ว อย่าเลยคนจะมา มวยนี้ ผมเลยผมเลยผมเลย โอ้ยได้ยินเสียงแล้วพังเลย โอ้ครับพี่น้องครับ
นั่นแหละพี่เลี้ยงว้ายพี่เลี้ยง
พี่น้องไม่บ่
ตบมือเพื่อนแน่พี่น้อง
โอ้ยพี่เรียกซาพ่อทั้งบุญไหม
เฮ้ยคุณคิดว่าเราต่อยมวยเสียกันอีก
โอ้ย
นี่แหละครับเกิดเร็วถ้าเกิดช้ากว่านี้ก็จะหนุ่มกว่านี้อยู่ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับนี่แหละครับตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ถึงว่าอายุจะมากนะครับแต่เรามีความพยายามที่จะสร้างสีสันบรรยากาศให้พี่น้องแฟนมวยได้ชม
มวยคู่นี้เดียวกับบอกว่าจะลง YouTube นะย้อนหลังดูได้ ของแท้ของแท้
สุวรรณครับ มวยคู่นี้นี่เป็นไฟประวัติศาสตร์ของตำบลละหอกแล้วก็อำเภอน้ำเกลี้ยงเลยนะปุยสอ จัดได้ยังไง
และมีนัดนี้ก็จะมีนัดต่อไปนะครับจะมีนัดต่อไปแน่นอนเดี๋ยวลงเวลาก่อนครับ
บรรดาเซียนมวยคาดการณ์ว่าไม่เกินยกหนึ่งนี่เข้า3 ยกแล้ว3 ยก
ได้ติดชื่อได้ติดชื่อ ยกสุดท้าย ไม่ใช่นาลีขยับเพียรถเพีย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 ชกชกชก โอ้โห กรรมการอารมณ์อยู่ไหนกรรมการอารมณ์อยู่ไหนมาแล้วมาแล้ว นี่ไง เพียเลยนาลีเพีย เพียโอ้ยตั้งชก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  โอ้กรรมการบอกว่าตัดสินมาเป็นร้อยนัดนัดนี้ไฟนี้เป็นการตัดสินที่ยากที่สุด โอ้โห กรรมการบอกว่าเสมาที่หนักใจเหลือเกินนะตัดสินยังไงในมวยคู่นี้ โอ้คู่นี้หมดยกหมดยกแล้วโอ้โหตบมือดังๆ
ผมให้ครับ
โอ้เป็นไปได้ไงเป็นไปได้ไง
ครับเป็น
โอ้โหดี ดีดีเอาคุณหมอบอกว่าเป็นห่วง ยาดมหน่อยยาดมหน่อย
ไม่เป็นแน่นอนยาดมไม่เป็นแน่นอน
แต่นักมวยไม่เป็นไรผู้บรรยายจะแลกแล้ว
เสมอเสมอ
ก็เสมอกันสมแล้วครับเดี๋ยวแก้มือใหม่นะครับ บุญบั้งไฟเดือนหกเดี๋ยว พอทิศประกบ
เสมอครับเสมอครับ
เดี๋ยวไป
ท่านนายกนะครับ ท่าน
เสมอครับคนนี้เสมอครับ
นะครับเดี๋ยวก่อนรับก่อนรับก่อนโอ้ยดู
เดี๋ยวรับรางวัลพิเศษก่อนรับรางวัลพิเศษก่อนนะเพื่อน
ผู้พิเศษครับเสมอครับ
เอาบอกว่าไม่ให้ค่าอาหารค่าเครื่องดื่มจะให้ค่ามาคนหาโอ้ย ต้องมือเนี่ย
ว่า บุญประทับใจ
บุญเลิศพาพระ
ครับท่านนายก
โอ้ยเจ้าเป็นห่วงยังก็เป็นห่วงเราเป็นห่วงพระมากกว่าเนี่ย
องค์การบริหารส่วน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบท่านบุญเลิศทาพระ ครับสนับสนุนค่าหมากค่าพลู โชคดีไม่ต้องไปเก็บพริกนะครับทั้งสองคน ไม่ต้องไปเก็บพริกภาคปูนเด้อ
โอ้โห ขอบคุณท่าน
ขอบคุณครับขอบคุณ
นายกบุญเลิศนะครับขอบคุณท่านรบุรี
โอ้ เดี๋ยวดังมวยสนาม
โอ้ยบนลงข้างบนลงข้างบน
หมู่สามจะแพร่ข่าวในวันพรุ่งนี้ได้
ขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับ
แน่นอน
โอ้ยมืออื่นเที่ยวดับเที่ยว
มวยคู่ที่สี่ครับคู่ที่สี่ ในศึกมวยมันวันเด็กแห่งชาติ นักชกมุมแดงครับนี่ทีมงานของนายกครับพยุทธ์ น้ำเงินก็ทีมงานปอสิทธิ์ปอชัย ดูว่า3ขึ้น3ลง นะฮะไอ้เย้า3ขึ้น3ลง เย็นแต่แล้วได้แต่ไม่เย็นแต่แล้วเนี่ย แต่ ทีมงานสทพยุงบุญใหญ่ครับก็เดินทางมาถึงแล้วเชิญที่รับผู้บรรยายด้วยนะเสียเซ้งเสียเซ้ง แล้วก็หมวดหลวงปู่ตุ้มพรครับทีมงานมุมแดงครับรับ เดิมพันคืนครับ ไม่มีเดิมพันไม่มีเดิมพันก็ไม่สู้นะ รับเดิมพันคืนครับ ครับจบจากคู่นี้เรามาดูคู่ของทางด้านสองพยัคฆ์สอนครตูมกับลำน้ำโขง ฟ้าลิขิตมวยไทยครับ ลำน้ำโขงแจ้งที่ 3,000 กับ 500 บาท นี่ก็ถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ของ สิทธิ์พ่อนะครับถือว่าอารมณ์บอลมวยไทยของนายกพยุงนะ คลื่นลูกใหม่ที่น่าจับตามองมากๆแต่ด้านของมุมแดงครับ แล้วก็คู่ต่อไปก็แจ้งถึงทีมงานของทางด้านสองพยัคฆ์สอนครตูมครับ ลำน้ำโขงฟ้าลิขิตมวยไทยแจ้งที่ 3,500 นี่ดูการไล่ลำในสวยงามครับเงาน้อย นี่มาแล้วเป๋ห้าวเป๋ห้าวครับมาแล้วจากฝั่งอุทุมพรพิสัย แน่แฟนพันแท้ แล้วก็ตี88ก็มาแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะนะครับเนี่ยไร่ลำได้สวยงามครับเงาน้อย เงาน้อยนายกแอดพายุ แต่ว่าสองคนครับเข้าวินไปแล้วนะทีมงานอารมณ์กรมวยไทยทีมงานสิทธิ์หม้อน้ำทีมงานของทางด้านสองพยัคฆ์สอนนครตูม นะแต่บ้านของลำน้ำโขงครับลำน้ำโขงแจ้งมาได้ที่ 4,000 บาทครับลำน้ำโขงฟ้าลิขิตมวยไทย ทีมงานสองพยัคฆ์สอนนครตูมครับรวบรวมด้วยครับรางวัลพิเศษ คนนี้
ครับเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ดาบชัยกำลังเช็คอยู่นะครับ ถ่ายทอดนะครับ4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ จะเป็นคู่หลักๆเลยนะครับ ที่เหลือก็คงจะเป็นหลังการถ่ายทอด สัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับนางสาววรรณรักษ์จำปากิจนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซามท่านบุญนำนะครับท่านพรบุญนำนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจานเอายกสองยกสองใช่ยกสุดท้ายไหมเอาแลกมัน โอ้หมัดมาแล้ว เอาพร้อม แทงขวาครับ ตอนนี้อุทัยสมศรีนี่ใช้ดุลพินิจอยู่นะครับ โอ้
เฉยลังเจนแล้ว
อยู่ต่อไปอาจจะเป็นหมันครับ ดุลพินิจของอุทัยสมศรี อันตรายอาจจะถึงขั้นหมันตลอดชีวิตจบแค่ยกสองนะครับ คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปก็สองพยัคฆ์สอนครตูมกับลำน้ำโขง ก้องธรณีมวย